สวัสดีค่ะทุกคนพบกนันีแล้นะจ๊ะในช่องนูดยินทูเย่มาจ้าวันนี้ทุกคนหนูจะพาทุกคนไปปาร์ตี้กับพี่คนไทยอ่าที่อยู่ใ,ใกล้บ้านหนูค่ะทุกคนนาจ้าทุกคนเราจะเดินไปบ้านพี่สาว เราจะเดินไปบ้านพี่สาวนะคะทุกคนดิ้งดิ้งดิ้งเราจะต้องมากดกิ่งหน้าบ้านกันนะคะติ้งน้องติ้งน้องมอเตอร์ไซค์น้อยหน่อย พิตามีอะไรมัางไไก่กับปลาหมึกอ่ะไก่กระทะไก่กะเดี๋ยวไม่ใหญนหรอกลูกใหญ่เลยนะน้องเดี๋ยวพี่จะจัดผักใส่ใส่แล้วพี่นอนคนเดียวมาก็ไม่ค่อยลับเฮ้ยหรือถ้านอนคนเดียวชอบพี่นอนตีหนึ่งนะ ที่ถึงเข้าไปนอนที่ดูหน้าหน้วันนะ้ไหมย่ไหนกันเมืนอไร่ตอนี้ไิดว่าแน่แน่ปวดอะอนิหนยขวดหอเากินหมได้งนกินัเ้ากาจะกินหมูกระทะกันนะคะวันนี้ไม่ให้โมือากะ่ะแน่ไม่เหิงถามพี่เจ้ากินหรอเ่โอ้ยมันน้อยเจังมันรุ้จะบานโมเองนะ ให้นนาๆพี่ยังไม่เจอพี่หาท้องไว้นะเนี่ยพี่เอาทั้งสองอย่างเลยพี่ว่ามันจะมัดกันต่อแน่อันนี้เปิดได้ง่ายมันไม่ต้องเหมือนใช้ที่เปิดยุ่นหรือที่ต้องใช้ที่เปิดใบเปิดธรรมดาอ๋อนี่เจ้ากินกันแล้วใช่ไห่แม่น้องกินไปแม่แม่กินนะแบ่งกันเอาด้วยแบ่งมาพี่คิดว่ามันจะเป็นตักเป็นไม้เหมือนทรงดีทรงดีไม่ได้เอาแต่งานใส่กุ้งโอ้ยยายแก่หายงานใครดู งาขาะมันบอลโรดลงไฮไหมมันมันบอลอ้มีเห็ดค่ะมีเส้นมีคนด้วยมีคนด้วยค่ะแล้วก็มีแมวมีคนด้วยค่ะโอ้สามอยู่แล้วจองเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอุ้ยเหรอวาป กจานที่มันมาลดราคาไงแล้วมันต้องต้องรีบปช้าก็ตื่นไปจองให้ตอนเช้าโมงเ็ื่อเผื่อาโมงเนาะ9โมงแกรีไปจองให้ก่อนนะนะได้เติมมากอยากเติมใครยอาผิดหมด่พนงบลีวคนย่งหาผู้เนี่ย

พะปิดท้ายกันนะคุณอิ่มแล้วค่ะอิ่มแล้วเอออะไรอย่างวายอ่ะยายวายวายอร่อยไหมคะวายอัลมุนอร่อยไหมคะอร่อยค่ะผสมกับแฟนต้าน้ำส้มแซ่บหลายวันนี้ก็ขอบคุณนะคะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องสาวฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตามด้วยนะคะเมา วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะทุกคนหนีงก็ก่อนก็ลากันไปแค่นี้นะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ